ต้องระวังนิดนึง เราตัดโดนรากอะค่ะ ใบเริ่มเป็นสีเหลือง เขาเริ่มทิ้งใบนั่นเองอะค่ะ ที่เคยเป็นรากอากาศที่เราตัดแหว่งไปโดนเขาอะค่ะ มันเท่ากับมันหายไปเลยนะ
Do you want to know?
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางซานาดูกันนะคะ แต่พอดีดูไปดูมาก็เลยคิดว่าจะมาตัดยอดเขานะคะ เพื่อเอาไปปักชำนะคะ จะได้เป็นการขยายเขาด้วยเนาะ เดิมทีนะคะ เขาจะอยู่ในกระถางใบนี้นะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นกระถางที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องเอาคัตเตอร์นะคะ ไปทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะ แล้วก็มาตัดนะคะ โดยเราจะดูตรงที่มีรากอากาศเนาะ ตัดติดรากอากาศไปด้วยนะคะ ต้องระวังนิดนึง เราตัดโดนรากอะค่ะ แต่ยังไงก็ต้อง The show must go on นะคะ ก็ตัดกันต่อไปนะคะ ก็เพิ่มความระวังนิดนึงนะ สำหรับมือใหม่ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นต้นแรกๆนะคะ ที่เราเริ่มลองตัดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นมีดอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่สะดวกกว่านี้เนาะ เห็นหลายๆคนก็ใช้เป็นมีดคล้ายๆมีดคว้านนะคะ ของกีวีนะคะ ไว้เดี๋ยวเราจะไปลองซื้อมามั่งนะ อาจจะถนัดมากกว่านี้เนาะ อันนี้ก็ค่อยๆนะคะ แล้วก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาส่วนที่ได้มานะคะ
หลุดออกมาแล้วนะคะแต่ว่านี่
ไป
เมื่อกี้เราเฉือนไปโดน
แช่น้ำยาเร่งรากนะคะ
นิดนึง
นี่ดูสิ ตามที่มือใหม่เนาะ แล้วก็ยังไม่ทันระมัดระวังเนี่ยค่ะ ทำรากอากาศขาดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ตัดกินเนื้อเข้าไปเยอะเลย ขออภัยที่ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ
เสร็จแล้วก็แช่น้ำยาเร่ง
ทีนี้เราก็แช่น้ำยาเร่งรากอะค่ะ ดูเนาะด้วยความมือใหม่อะ ขนาดแช่น้ำยาเร่งราก รากยังอยู่ข้างนอกเลยอะ ทีนี้สำหรับต้นแม่นะคะ เราก็มาทาปูนแดงกันนะคะ ที่รอยแผลที่เราตัดเมื่อกี้นะ ปูนแดงที่เราใช้กินหมากเนี่ยแหละค่ะ ทาไปให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ สำหรับวัสดุปลูกที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มี ดินใบก้ามปูนะคะ ผสมลงไปนิดหน่อยนะคะ หรือใครเคยใช้วัสดุปลูกแบบไหนแล้วเหมาะกับซานาดูก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ โดยส่วนตัวของเราก็ปลูกประมาณนี้นะ เขาก็อยู่ได้นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นกาบมะพร้าวสับเป็นหลักนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำส่วนยอดนะคะ ที่เราตัดแล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากไว้นะคะ ก็จะใช้กระถางเก่าที่ปลูกไว้ตอนแรกนะคะ ก็ใส่กาบมะพร้าวสับลงไปนะคะ กาบมะพร้าวสับอย่าลืมแช่น้ำค้างคืนไว้นะคะ สักคืน2คืนก็ดีค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงปลูกลงไปนะคะ ก็จัดระเบียบรากอากาศเขานิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวนะคะ ลงไปให้เต็มเลยค่ะ จริงๆขั้นตอนก็จะเสร็จเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ใครจะใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยนะ ทั้งตัวต้นแม่นะคะ แล้วก็ส่วนยอดที่เราเอาออกมาปักชำนะคะ แต่เดี๋ยวค่ะ ยังไม่จบรู้ไหมคะทุกคน ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่เนี่ยแหละค่ะ เราก็ปลูกแล้วก็เอามาปักชำแบบเนี้ย โดยที่ไม่ได้ใส่ถุงอบนะคะ แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ พอเวลาผ่านไปนะคะ หลายๆวันเข้าก็เริ่มสังเกตเห็นนะคะ ว่าใบเขาอะค่ะ เริ่มเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวที่เป็นตัวส่วนยอดนะคะ ตัวลูกเขาอะที่เอามาปลูกใหม่นะคะ ใบเริ่มเป็นสีเหลือง แล้วก็เหมือนพอจับที่ก้านใบเขาอะค่ะ แล้วก็ ดึงขึ้นนะคะ มันก็หลุดนะคะ เขาเริ่มทิ้งใบนั่นเองอะค่ะ แล้วก็เป็นหลายใบหลายใบเข้า เราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่โอเคแล้วนะคะ เราก็เลยรื้อรากออกมาดูนะคะ ปรากฏว่ารากเขานะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ออกจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ดูนะคะ รากที่เคยเป็นรากอากาศที่เราตัดแหว่งไปโดนเขาอะค่ะ มันเท่ากับมันหายไปเลยนะ เทียบตามรูปนี้นะคะ ตามลูกศรก็จะหายไปเลยนะคะ เราก็ต้องกลับไปทำขั้นตอนตามเดิมนะคะ ก็คือตัดส่วนที่เน่าออกนะคะ แล้วเราก็แช่น้ำยาเร่งราก จากนั้นก็จะต้องทาปูนแดงนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็นำไปปลูกใหม่นะคะ ทีนี้เราจะใส่ถุงอบด้วยนะคะ เพื่อชุบชีวิตเขานะคะ ให้รากแข็งแรงพอที่จะหาอาหารได้นะคะ เราจะอบแบบนี้ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ถึงจะเอาเขาออกมาสู่โลกภายนอกนะคะ เขาก็จะแข็งแรงได้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับกระถางนี้ก็จะเป็นต้นแม่นะคะ ที่เราได้ตัดส่วนยอดไปปักชำเพื่อขยายแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าเขาแตกใบใหม่แล้วนะคะ ออกมาเยอะแยะเลยนะคะ ก็สรุปว่าต้นแม่รอดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำหรับต้นลูกนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เลยค่ะต้นลูกนะคะ จะสังเกตได้ว่าใบหายไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็รอดนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ มีใบแตกยอดอ่อนออกมาใหม่แล้วนะคะ ก็สรุปว่าต้นลูกก็รอดเช่นกันนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆมือใหม่หัดตัดเหมือนเรานะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดประสบการณ์ที่เราได้ทดลองและนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ